อันนี้เป็น buck convertor นะ สามสี่ศูนย์สองหก อันนี้ แบบที่เขาทำขายอ่ะ อันนี้เรา ใส่ทรานซิสเตอร์เพิ่มอีกตัวนึง ให้กระแสมันมากขึ้น อันนี้ออกอยู่ ห้าโวลต์นิดๆ มันปรับแต่ง R ได้ อันนี้ standby นิดเดียว อันนี้จะลองกับโหลด สองจุดหก โอห์ม ก็เกือบสองแอมป์ แล้วก็เอาห้า หารด้วย สองจุดหก อันนี้ มันยังไม่ได้มีโหลด มันจะวัดอะไรไม่ออก อันนี้ผมจะต่อโหลดให้ดู อันนี้มีโหลดแล้ว แล้ววัดตรงไอ้ขาคอยนะ ดูไฟ ไฟก็ไม่ตก กระแสกินเพิ่มไม่หนึ่งจุดสอง ที่สิบสองโวลต์นะ ตรงนี้ก็ได้ประมาณสองแอมป์ ถ้าเราไม่ต่อโหลดเนี่ยวัดไม่ออก เห็นไหมหนึ่งจุดสองตรงสิบสองโวลต์พอเราออกใช่ไหม ห้าจุดสองยังคงที่อยู่ เวลามีโหลด นะครับทำงานได้